โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการcool down คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่หลังจากออกกำลังกายแล้วให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายนะคะ ไม่ตึงเครียด เราก็จะมาเริ่มกันที่ศีรษะเอียง ศีรษะทางด้านซ้าย เอามือแนบหู แล้วก็จับดึงลงมาให้ กล้ามเนื้อตรงต้นคอได้มีการยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ตรงข้างอีกข้างนึง ต่อไป เอามือซ้ายอ้อมไปทางขวา แล้วก็งัดขึ้นมา งัดตรงๆ ให้ ต้นแขน มันตึงนะคะ แล้วก็งัดศอกขึ้น ให้ต้นแขนชิดที่หู เอียงตัวเล็กน้อย จะได้ยืดตรงช่วงตั้งแต่ต้นแขนจนถึงเอว ข้างหนึ่ง ทำเหมือนกัน งัดให้มันตึง ให้มันตึง แล้วก็งัดหู งัดขึ้นมา งัดศอกขึ้นมา แล้วก็เอียง เอียงอีกข้าง
อันนี้ค่ะนี่
เอียง
โอ้โห
งงง
เออ
โอเค อันนี้ก็ งอเข่าเล็กน้อยเราของขวัญตะแคงข้าง เขาจะได้เห็น ยืนตรงแล้วงอเข่าเล็กน้อย งอเข่าเล็กน้อย ยื่นขาขวาออกมา ขาขวาออกมา กระดกปลายเท้าขึ้น เอามือกดไว้ที่ ให้รู้สึกตึงที่ ต้นขา แล้วก็น่องของเราเป็นการยืดแฮมสตริง คือหลังขาเรา อีกข้างนึงทำเหมือนกัน เราจะรู้สึกตึง ที่ด้านหลังของน่องนะคะ แล้วโอเค ทีนี้เราก็มา ยกขา ถ้าไม่ถนัดก็เอามือจับกำแพงก็ได้ ข้างหนึ่งแล้วก็ยกขาขึ้นมา เป็นการดึง เอาให้ชิดก้นเลย ตรงๆ เอาขาตรงๆ ชิดก้นเลย เราจะรู้สึกตึงที่หน้าขาของเรา มือสองมือจับเลย เอาให้เท้าส้นเท้าชิดที่ก้นได้เลย ข้างหนึ่ง ถ้าใคร ทรงตัวไม่อยู่ก็อาจจะเอามือจับกำแพงพยุงตัวไว้ โอเค เราจะรู้สึกตึงที่หน้าเท้าพอ ไหนผ่อนลมหายใจ ขึ้นหายใจเข้า ฮึบหายใจเข้า หายใจออกปล่อยมือมา หายใจออกที่ปากได้เลยหายใจเข้าฮึบ หายใจออก อีกครั้งหนึ่งให้สามหายใจเข้าฮึบ หายใจออก เราจะรู้สึกผ่อนคลาย โอเคแล้วก็ จบ คลิปแค่นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ